อุ้ยนี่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 
ไฟฉายส่องที่เรา เออ
นี่เป็นยังไงนี่
อุ้ยงู
ห้วย
เฮ้ย
เอา
อืม
เอา
โอ้ยสัมพ่อแมวมันยางมาเมื่อกี้ก็ว่าอยู่อุ้ย
เอาเอาไฟฉายออกมึง เอาไฟฉายมึง
เหนียว
งูงูครับ
ขนลุก กำลังสิ
เอา
ออกมา
ขอเลข งูก็เป็นเก้าอยู่เว้ย
โอ้ยโศกโศกโศกเด้อโศก
เดี๋ยวงูเดี๋ยวงูยังไง
งูป่าหรือเปล่า
โศกโศกโศก
แต่แต่หัวมันคือคืองูเห่าวะ
บ่บ่บ่
โอ้ยอย่าว่าเด้อนิ่งหน่องอย่าเข้าไปใกล้
บ่เบิ่งก่อน
นั่นมันชูคอนำ
เบิ่งเหนียว
จู้ตัวนอนมันอันนั้น
เหนียวออกมา
นั่นนั่น
เหมียวเลยระวังด้วยลูกเอามาทั้งแมวมาทั้งงูเลยบาทนี่
อืม
ว่าสิขอเลขครับมื้อนี้
เอา ไปแหละไปละหาพี่น้องกัน
เฮ้ยน้อง
อืม
ฮึ
คือสิมา คือสิมาหลายรูปแบบแต่มื้อนี้ เบิ่งแมวเบิ่งแมวเบิ่งแมว
อุ้ย
เบิ่งแมว
ตัวนี้พระไงเด้อ
เออมื้อนี้วันพระใหญ่ มาถึงงูมาถึงแมวเลยบาทนี่
อ้วนออกมาอ้วน มาน้อง
งูครับ งูใหญ่หลักเสาผีผะผีหลักกิโล
เอออุ้ยเพิ่งแต่ข่อยขนลุก
เอา
เฮ้ย
ออกมาก่อน
เออบ่เป็นหยังนั่งอยู่นี่ก็ได้ครับ ถ้าเราอยู่นิ่งๆเขาก็จะอยู่ของเขา
เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
อืม
ชูคอ
สิมาบอกเลขบ่นี่
เออเบิ่งแมวเบิ่งแมวเบิ่งแมว แมวจอบแมวจอบ
สังเกตอาการ
แมวจอบ เห็นบ่ เห็นบ่แมว
เราฟังเสียงบ่งู
สมพ่อเด้อเพิ่นอัน
มาเฝ้าเนาะ
เพิ่นวนเออ
แต่ว่างูก็บ่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮาเด้ล่ะเฮายืนยืนอยู่นี่แต่บ่โดนหนึง
แมน
บ่ไปนำนั่น
แล้วก็บ่หนีนำบัดนี้ทั้งแมวทั้งงูบัดนี้เอ้า
งูกระจ่องแมวแมวกระจ่องงู งูกระซ่อมแมวว่าสิเอาจังใด
เออเอาเอาเขาเบิ่ง
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นงูหยัง
บ่ทันหู
ส่องเบิ่งหัวเนี่ย
บ่คันคันคันงูพิษเขาบ่หนีล่ะเขาหนีล่ะ
แต่แต่ก็คล้ายๆงูเห่า
อย่าเด้ลูกมัน
คล้ายๆงูจงอางอยู่เด้
อืม
เออดีเด้เพราะว่าการการข้อข้างหลังข้อเป็น
บ้านบ้านเฮาบ่มีดอกงูจงอาง
แม่นข่อยก็เดียวว่า
โอ้ยอ้ายเฮ็ดนั่นเด้ปลา
ปลาเด้อมื้อนี้ เอออดีเด้หัวหัวคล้ายๆงูจงอางนี่
แม่น
บ่แต่ถ้าถ้าเป็นงูเห่าคืออยู่
อ๋อถ้าเป็นหลุมงูจงอางมันมันจะใหญ่เนาะมันจะยาว
แม่น
ลูกงูเห่าอะนะ
เดี๋ยวจะเบิ่งแมวเบิ่งแมว
อุ้ยหัวหัวคืออยู่เด้น่ะ
โอ้ยนี่เด้ลายมันเห็นบ่
เออ
หัวแมนแท้เลยน่ะ จะว่าบ่
เอาไฟฉายมึง
ว่าบ่เบิ่งหัวมันนะ
เออแต่ว่าเพิ่นนิ่งแฮงเนาะ
เออ
นั่นน่ะนะเบิ่งตรงหัวน่ะ
บ่ย้านเลยแหม
อืมแปะเลยเนาะหัวแปะ
แม่นบ่หัวแปร
มันต้องเอาหัวมาเอาไฟมาสาดหัวทางนี้
เดี๋ยวสิบอก
อ้วน
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
อู้เนี่ยข้อขึ้น
ของแท้ของแท้
โอ้ย
งูป่า
ฮะ
หืม
งูป่า
งูปลาจังใดดอก
นี่ล่ะ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปใช้เอาไปใช้เอาแค่บ่เห็น
พูดไปเลย บ่แม่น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 งูเห่า
งูแต่หัวคืออันนั้นแท้
คล้ายๆ
อืมบ่แม่นบ่แม่น ถ้างูเห่าเพิ่นชูคอแล้ว เพราะว่างูพวกนี้เพิ่นจะสู้คน
บ่แม่นถ้าเป็นงูเห่านี่เพิ่นเพิ่นชูมือแล้ว
แม่นเพิ่นให้โชคเลยเด้นั่น
ไปไปโชคเด้อ
แม่แม่นงูเห่าบ่
บ่
บ่แม่น
โชคเด้อโชคหมานโชคหมานโชคหมาน
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
สิเข้าเฮือนบ่
เฮ้ย
เขางู
เพิ่นก็สิ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่เพิ่นอยู่นี่บ่
บ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สี่สิบสาม
เดี๋ยวนี้
หึ
บ้านเลขที่สี่สิบสาม
อืม
อันนี้งูออกจากกิโลงูออกจากหลักกิโลผีสิงเขาบ้านเลขที่ตัวนี้ครับเขาบ้านตัวนี้
อ่า
เดี๋ยว
สี่สิบสาม
เดี๋ยวปกติว่าคือบ่ไล่ให้แน่บ่ได้ไล่ได้เพิ่นไปเองเออ
เพิ่นไปเองของเพิ่น ไปแล้ว
นี่เด้หางนั่นเขากกเสา
มาทางนี้มันออกมาทางนี้
เห็นบ่
เขาบ่ได้ต้องไปฟังคน เออ
เขาในหูเสาโอ้นี่หางเห็นบ่เห็นหางมัน
เออเขาไปแล้ว
แสดงว่าเฮือนเพิ่นอยู่นี่
อืม
อืม
แสดงว่าเฮือนเพิ่นอยู่นี่
เอา
เอา
เฮ้
กางเกงไผล่ะนี่
เห็นไข่ของ
เอา
ที่เจ้ามาถอดไว้บ่
บ้านเลขที่เราหลังนี้ได้ครับเด้อสี่สิบสาม
เออ
อ่าบ้านเลขที่สี่สิบสาม
นี่ไง
เบิ่งบ้านเลขที่เนี่ย ยามไปเบิ่งเลยบ้านเลย
นี่นี่ไปดูมันมีเลขอีกสี่
เออ
สี่เก้าสองหรืออะไร
ไปเบิ่งเบิ่ง
โอ้สายไฟ
นี่
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
บ้านเลขที่แล้ว
เอาบ่หนีเลย
อุ้ยสี่เก้าสอง
อืม
ฮะ
สี่เก้าสอง
บุญบุญรัก
สองสี่เก้าสองสี่เก้าสอง
นี่เด้อครับ อีอย่างนี้สี่ศูนย์สอง
แมน
สี่เก้าสองกับสี่ศูนย์สอง
อันนั้นเก้าศูนย์สี่
เออกับศูนย์สี่
บ้านเลขที่สี่สิบสาม
บ้านเลขที่สี่สิบสาม
อิหยังนี่ หมายคือเลขหลายจังมื้อนี่
เดี๋ยว
สี่เก้าสอง
เดี๋ยวมีอีกบ่เหมียว
นี่ตัวเดียวกันกับตัวนี้
เอาตัวนี้สี่สาม
อืม
กับตัวนี้ เอาตัวนี้อาจจะเป็นเด็กตัวเดียวฮะ นี่อีกบ่
โอ้แมวมันตะโก
เอ้า
ฮะ
ที่หลายตัว
อุ้ยเพิ่นซองไหม
เออ
มามาไปถ่ายเอาไปถ่ายของคุณ
มันตะโปบบ่หันในยินเสียง
มันคือหลายตัวแท้
แน่ พูดนั่นบ่นั่น
นั่นน่ะ
นั่น
นั่นบ่
แต่ต้องสายไฟมึงน่ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะแม่นบ่
อย่าบอกเลยว่าห้างมันอยู่นี่
นั่น แม่นอยู่บ่
หึ
อุ้ย
ใคร
คือบ่เห็น
โอ้ยหนอน
หึ
นอนบ่
หนอนผีเสื้อนั่นนั่นนั่นเห็นบ่เป็น
นอนบ่
เอามีหนอนอีกบ่ทีนี้
ตานั่น นั่นเห็นบ่นั่น
เออนี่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 
ผีเสื้อแม่นบ่
นี่
เออนั่นล่ะ
แม่นบ่
เออมันเป็นหูปองๆเพิ่นก็ว่าแต่ตางูตี เอาใหม่มาเลยน้องบ่าวหน่อง
นอนบ่
มันเป็นอหย่างนั้นหูปองๆนะเพิ่น
แสดงว่างูออกจากในหูนี่บ่
เพิ่นสิว่าตางูหรือเปล่าเพิ่นจะไปตะกบน่ะ
อู้ถ้ามันมีถ้าถ้าว่า
หนี
นั่น
ถ้ามันถ้าอยู่นี่มันมีลูกมันก็ต้องมีหลายตัวเลย
นี่เดี๋ยวเป็นหู้นี่เดี๋ยว
นั่นเหนียวเห็นเป็นเป็นเหมือนตาเนาะ
นี่นี่หู้หู้อยู่หมองนี่
เอาใหม่มา
นี่นี่นี่
เดี๋ยวบอกเลยว่า
เห็นบ่ตูนก็เห็นบ่
เออ
หังงูอยู่ใต้หลักกิโล
เออ
บ่มี
นั่นนั่น
นั่นเพิ่นตะกบแต่ว่าทางในคือนิ่งแท้
เอาเขาบอกเลย
นั่นเพิ่นแนมเบิ่งว่าแม่นงูแล้ว
แสดงว่าต้องสายตาดีได้หนิเขาสิเห็นนี่
อืมแสดงว่า
ใช้ละอ้วน
เพิ่นเพิ่นบอกเฮาได้นี่ว่า
บ่ไม้ยาวๆ
คุณมาเตือนเฮามันบ่
อืม
อืม
ว่าบ่งนี้มีงูมีหยังสิบ่
อีเบิ่ง
อืม
ส่องไฟนะ
บ่พี่มันอยู่พี่อ๋อเพิ่นเห็นใบไม้นี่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 ทั้งใต้น่ะ
นี่บอก
เออโอ้เพิ่นเห็นใบไม้เพิ่นว่าแม่นงู
เพิ่นมาบอกข่าวเฮามาดีเนาะเฮาบ่ได้มาอันลาดแต่ว่าบ่หนีเลยแหมแมวอะ
อืมเป่าเลย
เออเฝ้าเลยบ่มาบ่อันนี้เลยบ่หนีเลย
แต่ว่างูอยู่ในหลักกิโลว่าซั่น
งูก็เป็นเก่าอีก
งูเป็นเก่าเขาบ้านเลขที่
สี่สิบ
สี่สิบสาม
สี่สี่เออใบที่เรานี่สี่สามแต่ว่าปัจจุบันมันสี่เก้าสอง
สาม สี่
สี่เก้าสองกับสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ศูนย์
สอง
สอง
ซื้อไว้แล้วได้ข่อยซื้อไว้แล้วได้สี่ศูนย์สอง
อืม
สองสี่สี่สองศูนย์
อืมเออเลขงูเห่านี่หว่า
เด็ก
กับ
เลขบักโจ
ฝันนี่เด้
เออ
ศูนย์สี่สอง
เพิ่นนำเลขแม่นำเด้เที่ยวก่อน
แต่ว่าข่อยนำเลขแม่ได
อืม
ข่อยนำเลขแม่หาข่อยข่อยบอกข่อยบอกเลขแม่ตอนนั้นคือศูนย์สองหาบ่
แมน
แต่ว่าข่อยซื้องวดนี้ข่อยซื้อหาสองศูนย์เลย
อืม
ข่อยซื้อหาสองศูนย์หกสองศูนย์สี่สองศูนย์สามสองศูนย์ข่อยซื้อไว้ละตอนนี้ ซื้อไว้แล้ว
แต่สรุปว่าเลขเลขงูเข้าบ้านก็คือบ้านเลขที่สี่สาม
สี่สิบสาม
แล้วก็จะมีอีกสองหลังอยู่ข้างในเนาะเป็นสี่เก้าสองกับสี่ศูนย์สอง
อ่า แม่
กอง
แค่นี้
อ่า
กองไฟ
กองไฟอะ
กองประปากองประปา
กองประปา
อ๋อ
โอ้ยบอกถึงไอ้โจรแล้วขนลุกเลย
กองประปาขนาด
มีเลขตัวเดียวกันหมดเลย
เออ
ออกมาเด้อหมูเด้อ
สี่เก้าสองกับสี่ศูนย์สอง
ตัวตัว เอียงเอียงเอียงน่ะ
กองไฟ
เอาไปแบบเมื่อกี้เนาะ
บอกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะแมวแมวเฮ็ดหยังแมวเฮ็ดหยัง
ตำรวจ
ตำรวจบอก
อืม
นักสำรวจโลกบ่
อืม
อืมของของ
เรามารักษาความ